เอาหมูดปาก พอหมูดปาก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 จนมันแผ่ว คือทำยังไงก็ได้ให้หน้าท้องเราติดหลังเอาไว้ จบไหมครับทำยังไงก็ได้ให้หน้าท้องเราติดหลังเมื่อมันติดหลังเมื่อไหร่มันจะร้าวครับ แผ่วมันจะร้าวเสร็จปุ๊บแล้วเราอะไรครับเรารีดประสิทธิภาพสูงสุดเข้าไปอีกมันจะรานครับ ชัดเจนไหมครับชัดเจนไหมครับรีดเข้าไปมันจะแผ่วมันร้าวแล้วมันราน พอรานเสร็จปุ๊บมันจะทรมณะค้างเลยครับทีนี้พอค้างแล้วเอามือตบดูเช็คเบาๆเห็นไหมครับได้บ้องแล้วพอได้บ้องแล้วก็ทำอะไรต่อครับมันอยู่ในอริยบทเลยนะครับก็โชกสิครับย่อขยายครับ โชกย่อขยายเลยครับมันบ้องแล้วนี่ ใช่ไหมครับจุดนี้แหละที่บอกว่าถ้ามันตึงเมื่อไหร่ให้ใส่รอเรือมันจะเป็นตรึงไงครับ เก็ตยัง ให้ใส่รอเรือมันจะเป็นตรึงตอนแรกมันตึงเนี่ยเนี่ยมีคนรู้เนี่ยเนี่ยใช้ได้นะเนี่ยเนี่ยยักษ์สามเนี่ยเห็นไหม มีคนรู้มีคนรู้จริงๆไม่ได้พูดเล่นเห็นไหมครับ เมื่อเรา super cool The Flash ไปท้าซูเปอร์แมนบิน ถามว่าฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีนะครับโอ้โหขนลุกเลยครับ The Flash ตอนแรกผมก็นั่งคิดนึกคิดนะว่าไปตอนที่มันท้ากันเขาท้ากันนะ เอ๊ะใครมันจะชนะเพราะว่า The Flash มันก็ความไวแสง แต่มานะยืนอยู่ตรงนี้ที่นี้ขึ้นได้อ๋อแล้วรู้แล้วซูเปอร์แมนชนะเพราะซูเปอร์แมนไม่ได้ใช้แสงครับจบไหมครับ จบไหมครับ The Flash ทำยังไงก็ตามทีไม่สามารถก้าวข้ามแสงได้ ไปหาข้อมูลมาให้หน่อยใครเขียนบทประพันธ์ The Flash ทำได้แค่สูงสุดคือความไวแสงที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถเหนือแสงถามว่าทำไมถึงรู้ว่าเหนือแสงเพราะอะไรครับเพราะซูเปอร์แมนไม่ได้ใช้แสงครับ ฟังดีนะไม่มีแสงซูเปอร์แมนแค่สลบจบไหมครับ จบไหมครับ ไม่มีแสงครั้งหนึ่งที่ซูเปอร์แมนต้องสลบสลายมันจำไม่ได้ว่าโดนอะไรเข้าไปคริปโตไนท์หรืออะไรสักอย่างซูเปอร์คริปโตไนท์ เขาไม่ ตาย นึกออกไหมแต่พอเอาไปปล่อยเอาซูเปอร์แมนไปปล่อยหรือหนุมานเอาไปปล่อยในอากาศเจอลมปุ๊บฟื้นเลย เช่นนั้นครับ พอเอาไปปล่อยในความสว่างเท่านั้นเจอแสงฟุบฟื้นเลย เห็นไหมครับทีนี้ถามว่าในอวกาศถ้าเป็นเอลมี่ลอ เอลมี่ลอ ในอวกาศ ในอวกาศเอลมี่ลอนะเขาบอกว่า จำนิยามไม่ได้ไม่พูดถึงดีกว่านะครับชัดเจนนะซูเปอร์แมนอย่าท้อเพื่อนอย่าไปท้อดูแล้วฮาสิปะโท